สวัสดีครับผม จากการที่ผมได้นำใบผงชูรสไปเลี้ยงไก่ไข่เนาะ และก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ที่มีคนใช้ใบผงชูรสเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง ก็คือเลี้ยงปลาชนิดกินพืช อย่างเช่นปลานิลนั่นเอง และก็มีปลาดุกน้อยนำครับ และจากการที่ผมได้แวะไปขอศึกษาเที่ยวชมโคกหนองนาของ คุณแม่น้องอีฟ ที่ถือว่าเป็นบรมาจารย์ที่สุดยอดในการสร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง จากศาสตร์พระราชาได้เป็นอย่างดี และสามารถถ่ายทอดให้คนที่สนใจนำไปปฏิบัติตาม ได้อย่างแท้จริงครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับ เดี๋ยวผมจะ
ปลาดุก
นำเสนอ และก็สิได้ถ่ายทำ
หอย
ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
หอยขมบ่
สำหรับต้นผงชูรสหรือว่าคะน้าเม็กซิโกเนาะ
เอาใหม่ขึ้นมาขูดเอาเลย
เรียกอีกอย่างหนึ่งก็เป็นผักชะยา หรือว่าก็ผักชะยา หลายคนคงเคยได้เอาไปรับประทานเป็น ใส่แทนผงชูรสก็ได้ และคุณค่าทางอาหารสูงครับผม มีประโยชน์ สูงกว่าไอ้ผักใบสีเขียวอื่นๆ3เท่าพุ่นล่ะครับ เดิมที่ก็เป็นผักท้องถิ่นในประเทศเม็กซิโกอยู่แถบรัฐยูกาตัง เป็นพืชในวงเดียวกันกับมันสำปะหลัง และก็ยางพาราครับผม ลักษณะต้นของเขานี่ก็สิเป็นทรงพุ่ม สูงก็3เมตร ใบก็สิเหมือนใบเมเปิลครับผม แต่สำหรับคนไทย ก็สิแนมคล้ายๆใบ บักฮุ่งหรือว่าใบมะละกอ ก็เลยพากันเรียกอีกว่ามะละกอกินใบ ปลูกง่ายครับ ใหญ่ไว โดยเพียงแค่เราต
ก็ป่านนั้นเห็นบ่
ัดยอดเสียบหรือบ่ก็หักก้านมันครับ
นั่นนั่นติ่งเห็นบ่ เริ่มติ่งเห็นบ่ฮะ
เสียบลงดินก็ติดแล้ว
เห็นไหม นั่นเห็นบ่
อีกประมาณ 2-3 สัปดาห์
นั่นเริ่มกินแล้วเด้นั่น
ก็สิแตกใบอ่อน สำหรับแมงก็บ่ค่อยรบกวนเด้ครับบ่เห็นแมงกัด หรือทำลายใบของเขาเลยครับผม คุณค่าทางโภชนาการนี่ครับผมก็สูงกว่าผัก ใบสีเขียวอื่นๆ 2-3 เท่าพู้นแหละ และก็มีโปรตีน ธาตุเหล็กสูง รวมถึงปริมาณแคลเซียมสูงกว่าผักขมหลายเท่าเลยแหละ โดยใบคะน้าเม็กซิโกนี่100 กรัมจะได้คุณค่าทางโภชนาการ ดังนี้ก็คือมีน้ำอยู่ 85.3% แล้วก็คาร์โบไฮเดรต รวมอยู่ 4.2% โปรตีนก็ 5.7% ไขมันก็ 0.4% ใยอาหารก็ 1.9% และยังมีแร่ธาตุต่างๆ เช่นแคลเซียม 199.4 มิลลิกรัม โพแทสเซียมก็ 217.2 มิลลิกรัม แล้วก็มีฟอสฟอรัส 39 มิลลิกรัม แล้วก็มีเหล็ก 11.4 มิลลิกรัม วิตามินซี 164.7 มิลลิกรัมครับผมก็กินสดๆจังสิได้วิตามินซีเลยครับ แล้วก็มีวิตามิน A 0.085 มิลลิกรัมผมครับ จากการศึกษาทางเภสัชวิทยานี่พบว่ามีฤทธิ์ต้านทานการอักเสบครับผมช่วยปกป้องหลอดเลือดและหัวใจต้านอนุมูลอิสระ ลดน้ำตาลในเลือด และก็ลดไขมันในเลือด และอีกสรรพคุณก็โดดเด่นคือกันครับผมของคะน้าเม็กซิโก นี่ก็โดนใจคนรักสุขภาพหลายครับผมและก็ผู้ป่วยโรคไตที่ต้องลดปริมาณโซเดียม ใส่ผักผงชูรสเฮานี่แทนการใส่ผงชูรสก็ได้ คนไทยก็เลยนิยมเอามาแทนไอ้ผงชูรสในการคือก็สิเอาต้นมันและก็ใบครับผม เอายอดอ่อนกับใบก็มีลักษณะรสหวานแบบธรรมชาติคล้ายๆการปรุงอาหารใส่ผงชูรส ส่วนใหญ่ก็สินิยมมารับประทานก็คือใบและก็ยอดอ่อน ซึ่งมีรสชาติคล้ายๆกับคะน้าบ่มีรสขมบ่เหม็นเขียวครับผมสามารถนำมารับประทานก็โดยการประกอบอาหารได้หลายเมนูเช่นเดียวกับผักคะน้าหรือผักทั่วๆไป ใส่ในน้ำซุปต่างๆ แกงส้มผัดน้ำมันหอย ลวกจิ้มกับน้ำพริกต่างๆ ต้มจืดใส่หมู ผัดใส่กับไข่ก็ได้ครับหรือเนื้อสัตว์ต่างๆข้อควรระวังในการนำมารับประทานก็คือว่าห้ามรับประทานแบบสดๆ เพราะใบและยอดมีสารพิษครับผมก็สิเป็นสารพิษกลุ่มพวกไฮไดไซยานิกครับผมแล้วก็ไกลโคไซครับก็สิทำให้เฮาเวลาไปเด็ดมันจะถืกยางมันเอาครับก็สิทำให้ระคายเคืองได้ครับผมเขาก็ย้านกินลงไปก็สิไประคายเคืองในกระเพาะอาหารหรือทางเดินอาหารฮะถ้าเฮาสิกินเฮาก็อาจสิเด็ดทิ้งไว้ให้มันเหี่ยวหรือข้ามคืนก่อนก็ได้แต่ทางที่ดีก็คือควรสิเอาไป ลวกครับผมผ่านน้ำร้อนจัก15ถึง20นาทีนี่ เพื่อให้สารพิษดังกล่าวสลายหายไปก่อน แล้วก็จั่งเอามากินครับผม แต่ถ้าว่าผู้ใดที่แพ้ง่ายนี่ก็ต้องควรระวังเด้อครับผมไปสัมผัสมันอาจให้เกิดความระคายเคืองได้ด้วยเช่นกันครับ แต่สำหรับคุณแม่น้องอีฟนี่ก็ได้นำมาเลี้ยงปลา ก็มี บ่อปลาเนาะเราก็เลี้ยงปลา ดุกแหน่ครับผมแล้วก็ ส่วนใหญ่สิเลี้ยงปลากินพืชครับปลานิลครับผม ปลานิลนี่มักกินแท้แท้ ซอยลดต้นทุนค่าหัวอาหารได้หลายครับผม แต่ก็เหมาะ สำหรับคนที่บ่อยากเลี้ยงด้วยหัวอาหารครับเฮาบ่มีผักเฮาก็เด็ดเอา ใบผงชูรสของเฮานี่แหละ โยนให้มันกิน มันก็กินดีเด้ครับผม ฮะนี่เลี้ยงง่ายบ่ครับ ผมว่าเลี้ยงง่ายเด้ ไก่ผมก็มักกินคือกันครับใบผงชูรส มันสิมีใบแบบ3แฉก กับ5แฉก แต่ใบ3แฉกนี่ ไก่จะกินดีกว่าครับผมปลาก็สิมักกินดีกว่า เป็นใบอ่อนมันนี่โยนลงไปบ่เหลือครับผม ฮะ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องผมเองก็นำมาเลี้ยงไก่ผมก็บ่เห็นมีปัญหา แล้วก็มีท่านผู้รู้อีกท่านหนึ่งก็เอาไป เลี้ยงปลาก็บ่มีปัญหา ก็แสดงว่าต้นผงชูรสเฮาเนี่ย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่มีประโยชน์มหาศาลและก็มีคุณค่าทางอาหาร ถึงอาหารคนและอาหารสัตว์ครับผม ปลูกก็ง่ายเพียงแค่เฮา หัก เอาต้นมันครับผมเอากิ่งมันเนี่ยเสียบลงไปเลยหอดบ่หดน้ำครับหม่องใดซุ่มๆเสียบก็เกิดครับ ทนแล้งครับผม ดูแลง่าย และก็ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปทดลองเบิ่งเด้อ เอาไปให้ปลากิน ฮะเฮาบ่ต้องซื้อหัวอาหารก็ได้ ปลากินพืชมันมักครับผม และคลิปนี้ผมก็ได้นำเสนอเอามาฝาก ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งและก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ